สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษามอบเกียรติบัตร วุฒิบัตร พร้อมให้โอวาทว่าที่ผู้อำนวยการใหม่ ยึดหลักธรรมาภิบาลโปร่งใสเป็นโคชชิ่งค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานมอบเกียรติบัตร วุฒิบัตร พร้อมให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการพัฒนา โครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศจำนวน ยี่สิบ ราย นายยศพลเวนุโกเศศ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าโครงการการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสอศครั้งนี้ เป็นผู้ผ่านการประเมินผลสัมฤทธิ์ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนด ทุกท่านคือว่าที่ผู้อำนวยการ ขอให้ทุกท่านนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง และบริหารสถานศึกษาให้มีคุณภาพทุกท่านคือกลไกขับเคลื่อนในการทำงาน ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เรียนดีมีความสุข มิติของการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และมิติของการศึกษาเพื่อความมั่นคงในชีวิต นับเป็นเรื่องสำคัญและตอบโจทย์ใหญ่ ในการพัฒนาการเรียนการสอนอาชีวศึกษาให้แข็งแกร่ง ร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาประเทศให้ยั่งยืนต่อไปและฝากถึงว่าที่ผู้อำนวยการทุกท่าน หลักการบริหารสามคำ คือบริหารตน บริหารคน บริหารงาน เริ่มจากบริหารงาน โดยนำนโยบายถ่ายทอดสู่การปฏิบัติ พร้อมกับขับเคลื่อนสู่การทำงานเชิงรุก บริหารคน นำกระบวนการจากการอบรมที่ได้รับมาสู่การดำเนินการกับบุคลากรที่อยู่ภายในการดูแลทั้งในสถานศึกษาชุมชนและสังคมใกล้เคียง อย่างเข้าใจเข้าถึง บริหารตัวเอง มีวินัย สง่าผ่าเผย พร้อมรับและเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง พร้อมเป็นโค้ชมากกว่าเป็นบอส และนำไปปรับให้เกิดประโยชน์ในการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล ด้วยความโปร่งใส ตามกฎหมาย กฎระเบียบข้อบังคับและกติกาต่างๆ โดยยึดถือและปฏิบัติด้านนายสุรพงษ์เอิมอุทัย ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งนี้ ดำเนินการพัฒนาให้แก่ผู้ที่ขึ้นบัญชี ผู้ได้รับการคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ลำดับที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จำนวน ยี่สิบ ราย ซึ่งมีผู้ทรงคุณวุฒิของสอส คณะวิทยากรพี่เลี้ยง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ซึ่งเป็นสถานศึกษาฝึกประสบการณ์ หน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมเป็นวิทยากร โดยผู้เข้ารับการพัฒนาทุกคนให้ความสำคัญ และมีความสนใจรับฟังการบรรยายเป็นอย่างดี ร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามกระบวนการพัฒนาค่ะ